สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับเมย อยู่ผมแซมพ่อบ้านอินดี้เหมือนเดิมครับ เตรียมบรรยากาศในการกินนะครับพี่น้อง วันนี้กินง่ายๆนะครับ ข้าวสวยหนึ่งจาน ผัดผักบุ้งครับ หนึ่งจานนี่กัน ผักนี่ก็เก็บจากสวนหลังบ้านครับ จะเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือสิ้นเดือน ประหยัดได้ประหยัดครับพี่น้อง มา ซัดคำใหญ่กันเลย ยอด มันแซ่บพอดีมากกระมุ่งสูงครับพี่น้อง เนี่ย ผักบุ้งกรอบ มา ยอด ข้ามเป็นไงครับ จากข้ามเป็นไง กินยังไงครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว กินแค่อิ่ม สุดยอดครับสุดยอด คำยังไงครับพี่น้อง มือกะ3 นาทีกับแซมบอยหนึ่งดีกินเขาพาราบุง กินง่ายๆในบ้านครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ครับจานอีกนิดนึงครับให้พี่น้องเบิ้ง ส่งถ่าย3 นาทีของมื้อนี้ครับ ผักบุ้งกรุบกรอบ สามารถปลูกเองได้ที่บ้าน ยอดไปแล้วครับพี่น้องแจ๋วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย